เดือนค่ะอยู่ที่ 4,640,000 ตัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมานะคะก็คือปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 4,090,000 ตัน เพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนกว่าร้อยละ 13 มูลค่ากว่า 80,000 ล้านบาท แต่ถ้าดูใบอนุญาตส่งออกจากกรมศุลกากรล่าสุดค่ะส่งไปแล้วถึง 5,290,000 ตัน เหตุผลหลักแน่นอนนะคะมาจากอินเดียซึ่งเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลกมีส่วนแบ่งการตลาดถึงร้อยละ 40 อินเดียระงับส่งออกข้าวตั้งแต่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมายกเว้นข้าวบาสมาตินะคะแต่ว่าเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมก็ประกาศเก็บภาษีส่งออกข้าวนึ่งอีกร้อยละ 20 แล้วก็กำหนดราคาข้าวขั้นต่ำของข้าวบาสมาติอยู่ที่ 1,250 ดอลลาร์สหรัฐก็เพื่อความมั่นคงทางอาหารผลผลิตลดลงและรักษาเสถียรภาพข้าวในราคา ข้าวในประเทศไม่ให้สูงจนเกินไปแต่ว่าในมุมของกรมการค้าต่างประเทศวิเคราะห์แบบนี้นะคะว่าอินเดียเนี่ยต้องการมีบทบาทในเวทีการค้าข้าวโลกต้องการอำนาจการต่อรองจากเดิมที่ระบบการค้าข้าวดำเนินการผ่านทางเอกชนซึ่งในเงื่อนไขระงับการส่งออกเขามีการเปิดช่องให้ประเทศนำเข้าข้าวยื่นขอซื้อข้าวเป็นกรณีได้
ครับ
อย่างสิงคโปร์เนี่ยก็ไปยื่นขอเป็นรายกรณีนะคะกับทางอินเดียก็มีการอนุมัติกันไปแล้วด้วยนะคะอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศยังระบุอีกนะคะว่าเป็นโอกาสในการส่งออกของไทยเพราะว่าอินเดียระงับการส่งออกแล้วก็ทำให้ข้าวไทยค่ะถูกกว่าเวียดนามข้าวไทยอยู่ที่620ดอลลาร์สหรัฐต่อตันส่วนเวียดนามตอนนี้อยู่ที่635ดอลลาร์สหรัฐต่อตันแล้วก็หลายประเทศต้องการซื้อข้าวจากไทยไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์และแม้ว่าราคาข้าวจะสูงแต่ก็เชื่อว่าจะเป็นไปตามเป้าหมายที่8ล้านตันยืนยันนะคะว่าข้าวไม่ขาดตลาดและอินเดียแม้ระงับการส่งออกแต่ก็ยังเปิดขอให้ซื้อข้าวได้เป็นกรณีพิเศษอย่างที่บอกไปค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านจะมาวิเคราะห์ว่าข้าวขาดตลาดโลกเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นจริง นะครับเพราะการส่งออก มันยังมีอยู่ นะครับถ้ามันมีการขาดตลาดถ้าข้าวขาดตลาดในประเทศใดประเทศหนึ่งประเทศนั้นก็ร้องขอประเทศอินเดียได้ ให้มีการนำเข้า
นายชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยบอกนะคะว่าทิศทางราคาข้าวที่ตอนนี้สูงขึ้นเนี่ยเป็นโอกาสของไทยในการส่งออกช่วงที่ผ่านมาก็มีแต่อุปสรรคในการส่งออกนะคะแม้ว่าไทยจะมีข้าวเพียงพอเนื่องจากหาซื้อข้าวยากขึ้นเพราะว่าโรงสีเนี่ยเขาก็เก็บสต็อกเอาไว้เพื่อรอดูสถานการณ์ราคาทำให้การส่งออกก็ได้รับผลกระทบตามไปด้วยค่ะ
ปีไอเดือนนี้เนี่ยการส่งออกจะ drop ไหมผมว่า drop นะ เพราะว่า ส่วนหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันส่งไม่ได้อะมันไม่มีข้าวอ่ะ แต่ข้าวมีนะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันซื้อไม่ได้เพราะทุกคนโฮไว้หมดแล้วถามว่าข้าวภายในจะมีเอฟเฟกต์ไหม ผมว่ามันก็ต้องมีนะครับเพราะว่าจากวันที่ก่อนแบนเนี่ย ข้าวขาว 5% ตกที่กิโลละ17 บาทวันนี้มันอยู่ที่21 บาท22 บาท ใช่ไหมฮะตันหนึ่งเนี่ยขึ้นมา 5,000 บาทหรือกิโลละ5 บาท มันก็ต้องแน่นอนอ่ะพวกผู้ประกอบการข้าวถุงเขาก็ต้องปรับตัวไม่งั้นเขาก็ขาดทุนตาย ตอนนี้เห็นได้ข่าวว่าทางกระทรวงพาณิชย์ก็เบรกเขา ว่ายังไม่ให้ขึ้นพอไม่ให้ขึ้นปุ๊บสิ่งที่จะตามมาก็คือข้าวหาย เพราะว่าผู้ผลิต พวกข้าวถุงเนี่ยเขาก็ไม่ผลิตอ่ะ ขายแล้วก็ขาดทุนเนี่ยเขาจะขายทำไมอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ มันก็เป็นประเด็นที่ว่าจะต้องรัฐบาลเนี่ยก็ต้อง เข้ามาดูแลว่ายังไง
ไปดูราคาข้าวขายปลีกกันบ้างนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ราคาข้าวสารในพื้นที่ก็แพงขึ้นต่อเนื่องค่ะล่าสุดค่ะในเดือนก่อนราคาข้าวสารอยู่ที่กระสอบละ 1,180 บาทล่าสุดปรับขึ้นเป็นกระสอบละ 1,600 บาทแล้วก็มีแนวโน้มที่จะแพงกว่านี้อีกนะคะไม่ต่างจากราคาข้าวสารเหนียวก็ปรับแพงขึ้นเช่นเดียวกันทำให้แม่ค้าในตลาดสดค่ะปรับราคาขายข้าวเหนียวนึ่งจากกิโลกรัมละ35 บาทก็ขยับเป็นกิโลกรัมละ40 บาทค่ะ
ตอนนี้ราคาค่อนข้างขึ้นคือโดดมากเลยค่ะพี่ตอนนี้นะคะ ค่ะมาจากเดือนที่แล้วประมาณ1,300นิดๆนะคะแล้วก็พอกลางเดือนก็ขึ้นมาประมาณ1,400 1,500จนตอนนี้ค่ะโดดเป็น1,600นิดๆอะค่ะ
บางคนอาจจะตั้งคำถามนะคะว่าต่อไปแนวโน้มราคาข้าวโลกเป็นอย่างไรก็มีการวิเคราะห์จาก SCB EIC นะคะเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับความรุนแรงของเอลนิโญและการดำเนินนโยบายส่งออกข้าวของอินเดียในระยะต่อไป ราคาข้าวโลกจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใดเนี่ยยังมีความไม่แน่นอนสูงนะคะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยยกตัวอย่างอย่างเช่นความรุนแรงของภัยแล้งจากปรากฏการณ์เอลนิโญและก็ความยืดหยุ่นในการดำเนินนโยบายระงับการส่งออกข้าวของอินเดียแนวโน้มราคาข้าวเปลือกไทยราคาข้าวโลกที่เพิ่มสูงขึ้นดังกล่าวเนี่ยค่ะจะส่งผลให้ราคาข้าวเปลือกในไทยปรับตัวเพิ่มขึ้นตามไปด้วยกรณีรุนแรงมีโอกาสแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โอชาวนาฟังดีๆนะคะน่าจะอยู่ที่ 1,460 14,663 บาทต่อตันราคาข้าวโลกที่มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นก็จะส่งผลให้ราคาข้าวเปลือกในไทยแพงขึ้นตามไปด้วยเนื่องจากไทยมีการส่งออกข้าวไปตลาดโลกคิดเป็นสัดส่วนสูงถึงร้อยละ 38.6 ของปริมาณผลผลิตทั้งหมดนะคะ